สอนวิธีการปิดประตู Gullwing รถเบนซ์ราคาแลมโบสำหรับคนตัวเล็กทำง่ายๆ แค่นี้เองครับผม
เรียกว่าเป็นประตูที่หล่อมากและเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับ เวลาเข้าไปเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ เอาก้นพยายามเข้าไปประมาณนี้นะฮะ ลึกเข้าไปเลยก็ได้ แล้วก็ค่อยๆเข้ามานะครับ ขาเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บ พยายามเลี่ยงไม่ให้โดนคาร์บอนนะฮะ โชคดีตรงนี้นะครับ เป็นหนังนะฮะ และเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการปิดประตูนะฮะสองวิธีละกัน วิธีแรกผมอะสูง 180 ก็จริง แต่ถ้าผมยืดแขนอย่างนี้โดยตรงเนี่ย เอาตรงๆผมอะยังไม่ถึง ผมต้องโดดขึ้นมาอย่างนี้นิดนึง แล้วก็ปิดอย่างนี้ครับ นี่วิธีแรกนะครับ แล้วก็วิธีที่2นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู แล้ววิธีนี้พอดีผมคุยกับน้องเปรมครับ น้องเปรมพอดีมานั่งกับผมเนี่ยเขาใช้วิธีนี้เลย เข้าไปอย่างนี้นะครับ เข้าไปอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ จับอันนี้ไว้ก่อนเลย แล้วปิดพร้อมกันเลย เอามือ เอาขาเข้ามาแล้วปิดเลย คราวนี้นะครับก็จะไม่มีปัญหาอีกต่อไปนะครับ ในกรณีที่ถ้าคุณตัวเล็กเนี่ยเข้ามาปุ๊บรีบจับอันนี้ไว้ก่อนเลย และดึงมาพร้อมกับตัวเราเองเลย โดยใช้น้ำหนักตัวเราในการช่วยดึงโหเป็นวิธีที่ดีมากๆเลยนะครับ